ช่วงนี้ผมก็ติดอนิเมะไททันนะครับผมเพราะว่ากำลังจะจบแล้วนะครับซีซั่นสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็นั่งเล่น Ranger แล้วก็นั่งคิดได้ว่าเออว่ะ เรามาหยิบเอเลนเนี่ยมารีวิวกันใหม่ดีกว่านะครับว่าแบบตัวพี่แกเนี่ยมันยังเป็น Ranger ที่ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ไปดูลีกตำนานแล้วเขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับในทีมเล่นเองนะคือทีมตั้งรับเนี่ยผมลองใช้ละมันมีปัญหานะคือแบบมันโดนเย้ายวนไงโดนเย้ายวนนะครับผม มันก็เลยเป็นตัวที่เอามาตั้งรับไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับมันโดนเย้ายวนง่ายมากคืออันนี้ผมพูดถึงตัวที่แบบ พุ่งไปข้างหลังตัวอื่นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นชินละแล้วก็อย่างตัวใหม่อย่างโทวะเองเนี่ยที่มัน เดินทะลุ ranger ไปเลยเนี่ยก็โดนเย้ายวนด้วยนะมีปัญหาหมดอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอยู่แล้วแน่นอนก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าเล่นเองอ่ะโคตร work คือแบบ ใช้งานดีมากนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับใน PVP แล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบ ไปเจาะลึก skill ตัวนี้นะครับหมายถึงว่าอยากไปดูคลิปที่ผมรีวิวเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะรีวิวเอเลนนะครับก็อ่าน skill ทุก skill เลยนะครับผมทดสอบ damage อะไรเรียบร้อยพร้อม นี่ครับผมมาเจอทีมที่เขามีโทวะนะครับผมมาเดี๋ยวลองตีดูนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามันโดนเย้ายวนง่ายหรือเปล่านะโทวะนะครับผม เนี่ยครับเขาทะลุมาข้างหลังแล้วเห็นไหมไม่ใช่ทะลุดิเอเลนผมทะลุไปข้างหลังนี่หว่า ดูผิด เดี๋ยวดูโทวะนะ เอาตายก่อนนะครับผมโอ้โห เอาใหม่ผม no item เลยนะครับทีมนี้ ranger น้อยนะทีมนี้ ranger น้อย เนี่ยครับโทวะทะลุมาข้างหลังแล้ว เนี่ยโดนแล้วเห็นปะโดนเย้ายวนแล้วเห็นยังเห็นไหมเห็นไหมกลายมาอยู่ทีมเราแล้วเห็นปะโทวะอันนี้ไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับอันนี้เย้ายวนนะจะเห็นได้ว่ามันติดเย้ายวนง่ายไง แบบไอ้พวกตัวทะลุข้างหลังแบบกอดอทโกดอทผมลืมชื่อมาละอะไรโกดอทสักอย่างนี่แหละเอเลนชินละนะครับผมตัวประเภทแบบ พุ่งไปข้างหลังเนี่ยโดนเย้ายวนง่ายมากครับผมขนาดโทวะเองที่เป็นตัวใหม่นี่มันยังโดนเลยนะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเย้ายวนผมเนี่ยยังไม่ได้ปั้น max ด้วยนะครับมันแบบแต่มันเป็นธาตุมืดนะมันก็อาจจะติดแม่นยำมาแล้ว ทีมนี้ค่อนข้างโหดครับ ผม คัดมาแบบเขามี max หลายตัวเลยจะทุกตัวอยู่แล้ว เลเวล49เองนะเล่นไวกว่าผมอีกนะครับ49นี่ผมยัง ปั้น max ตัว2ตัวอยู่เลยนะอันนี้เขาปั้นจะทั้งทีมแล้ว อ่ะ คือโทว่าเขา max แล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะติดเย้ายวนหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติเขาทะลุมาข้างหลังนะครับผม เนี่ยเอเลนใช้งานดีนะเห็นไหม ใช้งานดีมาก นี่ครับ โทวะ โทวะยังไม่ทะลุมาข้างหลังนะนี่ แต่ว่าโทวะเนี่ยอาจจะตายง่ายเพราะว่าผมมีเซซึนะนะครับผมเป็นตัวธาตุไม้แล้วก็มันชนะทางธาตุด้วยแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับผมทะลุอมตะอีกนะครับ โทวะก็จะตายง่ายนะแต่อันเนี้ยผมให้ดูว่ามันติดเย้ายวนง่ายหรือเปล่านะ คือผมยังไม่เห็นโทวะทะลุมาข้างหลังเลยนะ มีแต่เอเลนผมทะลุไปนะครับ รอดูก่อน นี่ครับนี่ครับพุ่งมาข้างหลังแล้วครับโทวะนี่ครับ โทวะ ยังไม่ติดเย้ายวนครับตายก่อนนะ โทวะตายก่อน คือผมมีตัวธาตุไม้เยอะด้วยนะครับทีมผมธาตุไม้แบบครึ่งทีมอ่ะเอเลนก็ธาตุไม้อีก บูเอเลนดูดิ โคตรแบกเอเลนแบกมากดูนี่ผมมารีวิวเอเลนใช่ปะ มาโฟกัสโทวะแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานดีนะเอเลนนะ ก็เห็นไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะมองด้วยตาเปล่าก็ได้เนี่ย คือแบบไม่ต้องไปโฟกัสเอเลนก็ได้นะครับผมนะพูดถึงตัวอื่นก็ได้นะคือ พี่แกเนี่ย skill ก็ดูง่ายด้วยนะครับเนี่ยดูนะเดี๋ยวพี่แกพุ่งไปข้างหลังดูง่ายมาก คือ skill พี่แกอลังการดูนะพุ่งไปแล้วนี่ไงเห็นปะ โคตรโกงเอเลนนะฮะแต่ว่าข้อเสียเลยคือ มันติด stun ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยแม่นยำเรื่องแบบการ stun นะอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับผมดูมาหลายครั้งแล้ว อ๋อไม่ใช่สิเอ้ยมันติด stun ดีนี่หว่าแต่ว่ามันติดตัวข้างหน้าสุดนะครับมันไม่ได้ติดแบบเป็นแบบ วงกว้างนะเมื่อกี้เห็นอยู่ว่าติดเยอะเลยนะครับผมก็ดูผิด นะเมื่อกี้เอเลนพุ่งไปข้างหลังคือติด stun กันเป็นโอ้โหเต็มเลยนะข้างหน้า นี่ครับนี่อ่ะชินจังโดน stun ไปทีครับอันนี้ของเอเลนเนาะ นี่ไง คือเอเลนมันจะไม่ได้ stun ตัวข้างหลังไงมันจะ stun ตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับแต่จะพุ่งไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็โดนตัวข้างหลังเหมือนกันนะที่ผมนั่งดูนะเมื่อกี้ชินจังก็โดนเอลิสก็โดนนะครับ โดนกัน ค่อนข้างจะแบบติดดีอ่ะติดดี อ่ะผมกดอมตะเลยนะครับไม่ใช่อมตะกดแช่เลยนะครับผมแล้วก็เหลืออมตะเอาไว้นะ นี่ อมตะนี้เหลือไว้ตอนที่ฝั่งตรงข้ามเขากดแช่แข็งมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้กดมานะฮะก็เก็บอมตะเอาไว้นะครับผม ขีปนาวุธยับเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูชินละฝั่งตรงข้ามดีกว่าเขาบอกไว้ก่อนว่ารีวิวเอเลนนะเว้ยคือที่ผมพูดถึงตัวอื่นเยอะกว่าเอเลนก็เพราะว่าผมอยากจะทดสอบไงว่าแบบไอ้พวกตัวทะลุข้างหลังทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันใช้งานดีหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเอามาใช้แบบทีมตั้งรับแบบนี้นะดูนะ เดี๋ยวดูชินละฝั่งตรงข้ามเขาจะพุ่งมาข้างหลังหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ถ้าพุ่งมาข้างหลังเนี่ยจะโดนติดเย้ายวนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูนะ ดูนี่ชินละมาข้างหน้าแล้วน่าจะอีกสักแป๊บนึงก็น่าจะพุ่งไปข้างหลังแล้วครับกดอมตะเลยเนาะ นี่ครับ อุ้ยฝั่งตรงข้าม มีบาวซานต้านะครับน่ารำคาญ แต่จัดการง่ายครับแสดงว่าเกียร์ไม่ค่อยดีเนาะ นี่ครับชินละพุ่งมาข้างหลังแล้วครับผม อ้าวตายก่อนปะนี่ไงชินละมาแล้วนี่ เดี๋ยวดูชินละครับตรงนี้ชินละตายแล้วนะอันนี้ขึ้นกระโหลกแบบนี้คือตายแล้วนะครับคือ นับประมาณ7วินะครับผมนี่ตายแล้ว ชินละก็พุ่งมาข้างหลังก็มาตายนะ เข้ามาตายนะครับ อุ้ยฝั่งตรงข้ามนี่มีตัวแบบป่วนเยอะเนาะ ป่วนแนวหลังเนี่ย แต่ของผมก็มีเหมือนกันตัวป่วนแนวหลังนี่เอเลนพุ่งไปแล้ว ชินละนี่ ไม่ค่อยเห็นนะเมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียวเอง คือส่วนมากจะตายก่อนหรือเปล่าทีมผมไม่มีธาตุน้ำด้วยนี่ไงตายก่อนนะชินละป้อมแตกวะไม่แตก แต่เอเลนเนี่ยดูดิ ดูนะโฟกัสเอเลนเลยแบบ พี่แกโคตรโคตรตึงอะ ตึงจริงพี่แกตึงมากดู เป็นตัวแบกในทีมเล่นเองที่ดีมากนะครับผม หลายคนน่าจะเคยเห็นผมบ่นตัวเอเลนเอาไว้นะว่าแบบเอ้ยมัน เหมือนมาช่วยฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือผมมาเคยพูดเอาไว้ใช่ป่ะว่าแบบเอเลนมันใช้งานไม่ได้แต่ว่าคือช่วงนั้นอะผมไม่มีเกียร์ใส่ให้เอเลนเว้ยคือ ตอนนี้เอเลนอะผมใส่เป็น full คริสต์มาสเกียร์นะเกียร์คริสต์มาสเป็นแบบ full เลยนะครับผมมันก็เลยมี damage แล้วก็เลือดนะครับผมมันก็เลยแบบถ้าบางทีมันพุ่งไปข้างหลังมันก็ยังฆ่าคนมันก็ยังฆ่าได้อะ คือเมื่อก่อนนะตอนที่ผมใส่เกียร์ฟรีคือทำอะไรไม่ได้เลยครับแล้วก็ทีมผมคัดทีมผิดปะเนี่ยเลเวล58 <laughs> ดีเจน58นะครับคัดผิดทีมนะทีมนี้โหดไป บาร์ เจมมือนี่โคตรโกงเลยผมพุ่งตรงคือตัวที่แบบ จะหลุดอ่ะผมว่ามันโกงไป <laughs> มันโกงเกินไปนะครับผมนี่เอเลนพุ่งไปข้างหลังแล้ว เฮ้ยมีจังหวะให้ลุ้นครับผมโอ้โหไม่ลุ้นแล้วนะครับผมว่าไม่ลุ้นแล้ว โห อุ้ยลีน่านี่คือยังโกงอยู่เลยนะไม่ใช่ยังโกงสิ damage ยังจัดอยู่เลยนะ ทีมผมหายเป็น <laughs> หายกันหมดนะครับแล้วดูเจมมืดดิ โอ้โห โคตรแบบ โคตรสุด พูดเลยโคตรสุดทีมนี้ ถ้าผมมีเกียร์7ดาวคงสู้ไหวแหละผมไม่มีนะลีน่ายืนเต็มเลย จะไหวได้ยังไงกันนะครับ นะไม่เป็นไรครับผมทีมผมขาดธาตุน้ำด้วยแหละ ก็ต้องบอกก่อนว่าทีมผมมาขาดธาตุน้ำนะ จะเห็นได้ว่าแบบถ้าเจอธาตุไฟไม่แค่เจอธาตุไฟแบบ2ตัว3ตัวคือผมไม่สามารถจัดการมันได้เลยเพราะว่าก็ไม่มีตัวธาตุน้ำไง <laughs> ดูธาตุน้ำในทีมตัวเดียวของผมเนี่ยเป็นสายพลังอีกต่างหากแล้วก็โทวะเนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูก่อน คือมันก็เป็นธาตุน้ำมี damage ถูกว่าแต่แบบ เป็นสายพลังเองอะผมอยากได้สายว่องไวไม่ก็สายไหวพริบอะเข้าใจป่ะแล้วแร่มันใช้โคตรเยอะเลยแต่ผมไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวว่าหาเกียร์ลดแร่มาใส่แต่แบบทำไมต้องเป็นสายพลังวะ <laughs> ผมอยากได้สายว่องไวแต่ก็ช่างมันนะครับมันก็แบบ เอาจริงมันก็เป็นตัวที่ดีนะคนก็อยากได้อะไรเงี้ยแต่บางทีมเขาก็ไม่ได้ต้องการสายพลังถูกป่ะ แล้วก็บางทีมเขาก็ต้องการสายพลังผมว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะผมก็ไม่ได้บ่นหรอกว่าตัวนี้ไม่ดีนะสายพลังก็ดีนะครับแต่แค่แบบว่า คือแค่ ID ผม ID เดียวไงแบบอยากได้สายไหวพริบว่องไวอะไรเงี้ยแล้วตัวที่ผมได้มา เป็นสายธาตุไม้อีกแล้วครับผมธาตุไม้ตัวที่10ล้านแล้ว เดี๋ยวผมเปิดธาตุไม้ให้ดูดีกว่าผมแบบเดี๋ยวว่างๆเปิดเดี๋ยวไม่ใช่ว่างๆเปิดให้ดูเลย เรนเจอร์ครับเอา hyper ขั้นสูงสุดแล้วก็เป็นธาตุไม้เนาะนี่ดู นี่ครับเซซุนะตัวหนึ่ง เบนิมารุนะครับสุ่มจากโคโลโบแล้วพี่แล้วเอเลนนะครับผมก็ได้มา เอลซ่าครับผมได้มา เมเรียวดัสอีกนะครับนี่ไงเมเรียวดัสอีกก็มีนะฮะเมเรียวดัสนี่ครับชิโนบุ ก็มีครับผมชิโนบุ เนี่ยมิกาสะนะครับเอ็ดเวิร์ดอะไรไม่นับแล้วกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว collabo ส่วนใหญ่ของผมเป็นธาตุไม้หมดเลยครับผมแล้วก็ดูทีมผมนี่นั่งนับเลย1 2 3ตัวที่ผมใช้นะครับ4อ่ะธาตุไม้4ตัวในทีมนะครับธาตุน้ำมีกี่ตัว มีตัวเดียวนะครับผมธาตุไฟอ่ะธาตุไฟก็มีตัวเดียวในทีมนะครับ คือเดี๋ยวผมก็จะจัดใหม่แหละเอาจริงเดี๋ยวจะถอด ตัวอื่นนะครับมาใส่ใหม่อย่างเช่นแบบ เดี๋ยวผมจัดทีม1ทีม2อะไรเงี้ย เดี๋ยวจัดใหม่นะครับเพราะว่าธาตุไม้เยอะเกินนะเดี๋ยวเปลี่ยน เอเลนอะไรเอาออกอะไรเงี้ย อยากลงธาตุไฟเพิ่มนะครับแล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยก็ไม่มีแล้ว เอาจริงธาตุน้ำเนี่ย ไม่รู้จะเพิ่มตัวไหนมานะแต่ธาตุไฟเดี๋ยว เพิ่มสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับธาตุไฟตัวเดียวมันไม่พอมั้ง งั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับผม